สวัสดีครับ สบายดีกันนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้ผมจะมาอัปเดตข่าว ธกส.จ่ายเงินเกษตรกร ห้าพัน เริ่ม สิบห้า พฤษภาคมนี้ นายอภิรมย์ สุขประเสริฐ ผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร เปิดเผยว่าตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองห้าหกสาม เห็นชอบให้ดำเนินมาตรการการช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาโดยจ่ายเงินให้แก่ครัวเรือนเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรกับหน่วยงานของรัฐ รายละ ห้าพัน บาท เป็นระยะเวลา สาม เดือน พฤษภาคมถึงกรกฎาคม สองห้าหกสาม จำนวน สิบ ล้านราย วงเงินงบประมาณจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาท ซึ่งขั้นตอนการจ่ายเงินดังกล่าว ธกส.จะรับข้อมูลผู้ขึ้นทะเบียนที่ผ่านการตรวจสอบแล้ว จากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และดำเนินการโอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรโดยตรง ในกรณีเกษตรกรมีบัญชีเงินฝากกับธกส.แล้ว สามารถใช้บัญชีเงินฝากเดิมได้ โดยไม่ต้องมาเปิดบัญชีใหม่ สำหรับเกษตรกรที่ไม่มีบัญชีเงินกับธกส.สามารถแจ้งบัญชีเงินฝากที่มีอยู่กับธนาคารใดก็ได้ ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม ของธกส.ได้ตั้งแต่วันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองห้าหกสาม เป็นต้นไป หลังจากระบบประมวลข้อมูลและตรวจสอบบัญชีเงินฝากของเกษตรกรที่ได้รับสิทธิ์ตามมาตรการ ซึ่งจะต้องไม่ซ้ำซ้อนกับความช่วยเหลือในมาตรการเราไม่ทิ้งกัน เมื่อธกส.ได้รับเงินจากกระทรวงการคลัง จะรีบดำเนินการโอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรต่อไป โดยจะกระจายการโอนครอบคลุมพื้นที่ทั่วประเทศประมาณวันละ หนึ่ง ล้านราย คาดว่าเริ่มทยอยโอนเงินได้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองห้าหกสาม โครงการดังกล่าว ธกส.จะเร่งดำเนินการภายใต้การควบคุมการแพร่กระจายของโรคโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด ซึ่งนอกจากเกษตรกรไม่จำเป็นจะต้องมีบัญชีเงินฝากกับธกส.แล้ว ยังสามารถใช้บัตร เอ ที เอ็ม ของธกส.ถอนเงินจากตู้ เอ ที เอ็ม ของทุกธนาคารหรือใช้โทรศัพท์มือถือที่มีแอปพลิเคชัน ธกส. A-Mobile ถอนเงินโดยไม่ใช้บัตร เอ ที เอ็ม ที่ตู้ เอ ที เอ็ม ของธกส.ได้อีกด้วย นายอภิรมย์กล่าว จากข่าวนี้ก็เป็นข่าวดีกับชาวเกษตรกรนะครับ ที่จะได้เงินเยียวยา ห้าพัน บาท เป็นเวลา สาม เดือนด้วย ก็มาอัปเดตข่าวสั้นๆนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆ ถ้าชอบกดติดตามช่อง Earn Aun HUNSA ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ